<laughs> ในที่สุดผมก็สุ่มมันมาได้แล้วอันนี้จริงผมสุ่มมาได้ตั้งนานแล้วแหละแค่ว่าเพิ่งมาอัดเฉยๆแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับอยู่ในเกม Grow a Garden และในวันนี้เราก็จะมารีวิวไอ้เจ้า Corrupt Kitsune นะครับคือผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงอะคืออยู่ๆมันก็สุ่มได้มาเลยอะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ Kitsune ของผมเนี่ยมันอายุ27แล้วนะคือผมสุ่มได้ตั้งแต่2วันที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าได้อัดก็วันที่2ของตอนที่ได้ไอ้เจ้า Kitsune มาแล้วอะตอนนั้นผมเสียดายมากเลยผมไม่ได้อัดเอาไว้คือสุ่มได้แล้วสะดุ้งเลยแต่ว่าแคปทันมานะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะว่าได้มาจริง เนี่ยอันเนี้ยเลยถือว่าเป็นความดวงดีที่แบบคาดไม่ถึงแล้วอยู่ๆมันจะได้ก็ได้เลยอะคืออย่างไอ้ปลาหมึกเนี่ยผมสุ่มหาหลายรอบมากเลยอะคือมันไม่ได้สักทีอะแต่อันนี้ผมไปซื้อมาจากร้านนอกนะมันขายค่อนข้างถูกผมก็เลยซื้อมาเรียกได้ว่าถ้าดวงเราไม่มีก็ใช้เงินแก้ปัญหานะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้า Corrupt Kitsune กันบางคนถ้าดูแบบภายนอกเนี่ยอาจจะคิดว่ามันจะเหมือน Kitsune ธรรมดาหรือเปล่าคือบอกเลยว่าไม่อะต่างกันสุดขั้วเลยแต่ว่าชื่อกลายพันธุ์เนี่ยคล้ายๆกันอยู่ทุกๆ20นาทีจะปล่อยพลังงานต้องสาปไปที่ผลไม้9ผลก็คือเป็นจิ้งจอก9หางก็ปล่อยพลังใส่9ผลมีโอกาส 20% ที่จะติด Corrupt จักระคือมีโอกาส 20% ที่จะติดนะมันไม่ได้ติด 100% มันก็มีครั้งหนึ่งแหละที่มันปล่อย skill มาแล้วมันไม่ติดสักผลเลยอะ9ผลอะไม่ติดสักผลแต่ถ้าโชคดีก็อาจจะติด5ผลหรือถ้าแจ็คพอตก็9ผลไปเลยแล้วก็มีโอกาสที่ rare มากๆเลยที่จะติด Corrupt Firefox จักระในเรื่องของกลายพันธุ์ Corrupt จักระเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะ Corrupt จักระธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ที่คูณ15เรียกได้ว่าเท่ากับจักระของ Kitsune ธรรมดาเลยนะ Kitsune เนี่ยมันติด 100% แต่ว่าต้องเป็นการขโมยเท่านั้นคือเราปลูกต่อไม่ได้เราต้องขโมยอย่างเดียวแต่ Corrupt จักระเนี่ยมันจะติดต้นนั้นไปเลยแล้วก็ Corrupt Firefox จักระเนี่ยอันนี้ก็พอๆกับ Firefox จักระเลยคือคูณ90เหมือนกันแล้วก็ผมขอเสริมอะไรสักหน่อยอันนี้คือตัวผมในตอนที่กำลังตัดคลิปนี้อยู่นะคือไอความสามารถทั้งสองอย่างเนี่ยมันสามารถเอามาผสมกันได้นะก็คือถ้าเรามี Corrupt Firefox จักระติดอยู่ที่ต้นแล้วเนี่ยแล้วเราให้ Kitsune เนี่ยมาขโมยผลไม้ที่ติด Corrupt Firefox จักระเนี่ยแล้วพอมันติด Firefox จักระแล้วก็จะสามารถได้ Harmonist Firefox จักระมาซึ่งมันคูณตั้ง190เลยนะ โอ้ damn เยอะมากๆเลยอ่ะแต่ว่ามันทำค่อนข้างยากนะเนื่องจากว่าสัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยมันเป็น prismatic ทั้งคู่หายากทั้งคู่เรียกได้ว่ามันก็มีข้อดีในแบบของมันนะแล้วก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้อะไรมากแถม cooldown ก็ไล่เลี่ยการความหายากก็ ไอตัวนี้อาจจะหาง่ายกว่าเพราะว่ามัน 1% นะอันนี้จริงถ้าผมจะใช้เจ้า Corrupt Kitsune เนี่ยผมต้องเล่นสวนหลักนะอันนี้มันเป็นสวนอีเวนต์อะแต่ว่ามันก็มีเหตุผลอยู่เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากจะใช้สวนหลักเท่าไหร่ผมเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกันเพราะยังไง cooldown มันก็เหลืออีก10นาทีเอาล่ะผมจะเปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวผมมาหันหลังเลยดีกว่าจะได้เซอร์ไพรส์ไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสวนผมโอเคตอนนี้สวนโหลดเสร็จแล้ว เมื่อกี้เห็นอะไรลางๆไหมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย What the fuck โอ้โห สวนผมมันกลายเป็นก้อนน้ำแข็งอะไรไปแล้วอ่ะดูดิมันใหญ่เทอะทะมากเลยอ่ะไอ้เจ้า Horn Dinoshroom อ่ะผมว่านะผมต้องเคลียร์สวนตัวเองแล้วล่ะคือมันไม่ได้แล้วมันรกมากเลยอ่ะผมจะเก็บต้น honeysuckle ไว้ก่อนส่วนแล้วก็ต้น Dinoshroom ที่มันใหญ่ๆเนี่ยผมจะเก็บไว้พวกราคา20ล้าน up เนี่ย แต่มันดูยังไงวะเนี่ยว่าเป็น20ล้าน up ทั้งที่มันแบบว่า เละขนาดนี้อ่ะเอาเดี๋ยวมาเคลียร์สวนหน่อยดีกว่าเราจะใช้วิธีการเคลียร์สวนแบบคุ้มค่ามากที่สุดนั่นก็คือเราใช้เจ้าสเตโกซอรัสแล้วก็เจ้ามดคืออันนี้จริงผมเสียดายกลายพันธุ์มากเลยนะแต่ว่าผมไม่มี T-Rex อ่ะก็เก็บไปแล้วกัน นี่ ผมคิดอยู่นะว่าผมจะเก็บอะไรเพิ่มดีว่าแต่ตอนนี้ cooldown เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ cooldown อยู่ที่7นาที ก็เหลือเวลาเก็บอีกเยอะโอ้ยบังไอ้ตรงนี้ผมก็วางไว้ก่อนแล้วกัน ผมจะไว้เป็นไม้ประดับนะ เสียดายมันไม่มี cosmetic อะไรที่มันเป็นไม้ประดับอ่ะมันมีแต่ผลอย่างเงี้ยแล้วก็ต้นถั่วทองผมว่าเก็บไว้แล้วกัน เพราะว่ากลายพันธุ์มันค่อนข้างที่จะเยอะนะก็เผื่อว่าสักวันจะแจ็คพอตมี T-Rex ขึ้นมาหรือไม่ก็อะไรสักอย่างดลบันดาลให้ผมจะซื้อ T-Rex อะนะเอาละล่มมันนี้กดเก็บแล้วกันราคา 7,000 ล้านก็ค่อนข้างดีอยู่นี่ ไหนผมมีอะไรให้ผมต้องเก็บอีกบ้างโอ้ยมันเยอะซะเหลือเกินเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปดูเลยก่อนว่าต้นไหนมันเล็กถ้าต้นมันเล็กเดี๋ยวผมค่อยเก็บเลยแล้วกันเหลือต้นใหญ่ๆเอาไว้ ต้นใหญ่ๆเนี่ยปั้นคุ้ม แต่ตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ยผมหาอะไรไม่เจอเลยเนี่ยโอ้ยตกโอเคคือตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะคือผมไม่น่าปู ember ใส่เลยอะมันเทอะทะมากเลยอะโอเคต้นนี้ต้นใหญ่อยู่นะเก็บไว้ต้นนี้ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นนี้ต้นเล็กเอาออกต้นนี้ต้นเล็กเอาออกไม่อันนี้เอาออกกัน แล้วก็เดี๋ยวลงไปเก็บเลย ย้ายมันดูมันเป็นเจลลี่ไปมันเลยดูง่ายนี่ดูไปเลยได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวดูง่ายแต่มันก็ดูค่ายากดี เปอร์เซ็นต์การดูก็ไม่สูงขนาดนั้นนะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การดูก็ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้สภาพสวนของผมมันก็ ไม่ได้ดูดีขึ้นเลยอะนะ
Later.
โอเคตอนนี้ข้างหน้ามันก็โล่งแล้วนะแต่ข้างหลังมัน กลางอาณาเขต ember สีรุ้ง ตอนนี้ปลาหมึก cooldown ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาพวกนี้ออกก่อนดีกว่าคือไม่รู้ว่ามันจะก๊อปหรือเปล่านะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้มี skill อะไรนะมีแค่ passive เฉยๆแต่เอาออกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราย้ายไอ้เจ้าต้นนี้ด้วยคือวิธีการย้ายไอ้เจ้าต้น Dinoshroom เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะ เพราะเราต้องเงยกล้องแบบเงยเข้าไปข้างล่างอะ่ะแล้วเราต้องหาองศาดีๆจนกว่าเราจะเห็นต้นของมันอ่ะ เจอสักทีต้นตอมัน นี่โอเคตอนนี้ผมสามารถพลิกมันได้แล้วไม่ใช่พลิกย้ายมัน ไว้ตรงไหนดีตรงนี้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 ได้ตอนนี้ปลาหมึกเหลือเวลา20วินาทีก็จะได้ก๊อปปี้เจ้าคลับ Kitsune แล้วนะ เอาล่ะปลาหมึกปลาหมึก ready แล้ว ไปแล้วนี่ไง ไปติดโกโก้ไปติด Moon Blossom แล้วก็ไปติดอะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะ แล้วไปพวกนี้มันติด Celestial หรือยังเนี่ยมันติด Celestial แล้วนี่หว่า ก็ย้ายไปด้านหลังแล้วกัน จะได้ให้มันรกน้อยลงหน่อย อะไรที่มันรกๆก็ย้ายไปข้างหลังเนี่ยแหละ จะไป corrupt Kitsune ผมใกล้จะทำงานแล้วนี่หว่า อยู่ไหนวะนี่ไง ปาพลังงานวิญญาณไปเลยไม่รู้ปลาไปอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้น โอ้ติด Honeysuckle แล้วก็ Bone Blossom แล้วก็ไปติดอะไรอะโกโก้อีกแล้ว เอ๊ะผมว่า T-Rex ก็น่าจะ combo กับตัวนี้ได้นะถ้ามันแบบจู่ๆก็ติด Fire Frost จักกะมา จะว่าไปไอ้เจ้า bamboo นี้ผมก็ยังอยู่นะมันติด Void Touch ด้วยแล้วก็ติดทั้ง Alien Light Disco ผมไม่อยากจะลบมันทิ้งอ่ะคือเสียดายมาก เอาล่ะผมไป AFK มานะแล้วก็เหมือนว่าเกมจะหลุดอีกแล้วถ้าที่ผมเช็คดูในสวนเนี่ยเหมือนว่าไอ้ Honeysuckle ผมมันจะติด corrupt จักกานะจากตอนแรก Honeysuckle ราคาประมาณ200 กว่า B นะตอนนี้ก็เด้งขึ้นมา 311B แล้ว ผมขอเรียกเป็น 311B กว่าไม่ค่อยอยากเรียกเป็น300,000 ล้านเท่าไหร่เพราะว่ามันจะงงนะค่าเงินเกมนี้มันเยอะมากจนบางทีก็เรียกผิดๆถูกๆบ้าง ระหว่างที่รอปลาหมึก cooldown ผมเก็บสวนอย่างพวกนี้ดีกว่า ไอ้พวกกลายพันธุ์ทันคริวอ่ะเดี๋ยวผมเก็บไปทำ quest ก่อน เผื่อว่าจะได้ต้นไม้นั่นมาเพิ่มเลยนะ เฮ้ยผมไปเช็คดูราคามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่แค่ว่าต้นมันสวยมากเลยนะผมอยากจะเอามาประดับบ้านเหลือเกิน ผมไม่รู้เขาปรับแก้หรือเปล่าแมวผมมันไม่ค่อยจะทำงานเลยคือมันแทบไม่ก๊อปอะไรให้เลยอะอย่างเนี้ย เนี่ยมันไม่ก๊อปเลยอะ ผมไม่รู้มัน bug หรือว่าเขาปรับอะนะแต่ดูทรงมันเหมือนเขาปรับไงไม่รู้อะ มันไม่น่ามีเหตุผลอะไรให้มัน bug หรอกมั้งเขาน่าจะปรับเพราะว่ามันอาจจะโกงเกินไปก็ได้สำหรับไออีเวนต์อันเนี้ย เขาเลยปรับให้แมวมูนเนี่ยมันก๊อปไม่ได้อันนี้ผมคิดว่างี้นะถ้ามันไม่ใช่ bug อะ ผมไม่รู้นะว่าอะไรคุ้มกว่ากันระหว่างเก็บแต้มชิเพื่อที่จะเอาไปซื้อไข่ฟักไข่หรือว่าจะเอาไอ้พวกติดกายพันธุ์เนี่ยมาแลกเป็น Kitsune Crate แต่ผมว่าสำหรับตอนนี้เอา Kitsune Crate ไว้ก่อนดีกว่าเพราะผมก็อยากได้ไอ้ต้นใหม่ด้วยนะไอ้ต้น 1% อ่ะคือไม่ใช่ว่ามันดีหรอกแต่ว่ามันสวยนะที่ผมไปดูมาแล้วอ่ะมันเป็นต้นขาวๆออกสีฟ้าๆเนี่ยเป็นต้นประมาณนี้เลยเป็นต้นในอีเวนต์อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเป็นสวนหลักดีกว่าตอนนี้ปลาหมึกก็ใกล้ถึงเวลาก๊อปปี้แล้ว ดูซิว่ามันจะติดผลไม้อะไรบ้าง โอ้ให้ตายสิตรงนี้ก็ยังเกะกะเหมือนเดิมเลยคนอื่นมาเห็นสวนของผมก็คงจะพูดประมาณว่า what the fuck นี่มันอะไรวะเนี่ย ก้อนสายรุ้งนี่มันอะไรกันตอนนี้ปลาหมึกเราเหลือเวลาอีก20 วิก่อนที่มันจะก๊อปปี้แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ยโอเคมันอยู่นี่ นี่ไงปล่อยมาละ ติดอะไรบ้างติดแค่ Foxglove อย่างเดียวแล้วก็เป็นจักระธรรมดาด้วยอ๋อผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมใช้ของเล่นสัตว์มันจะมีโอกาสได้ Fire Frost จักระเพิ่มด้วยหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่น่าเพิ่มหรอกมั้ง นี่ไงปล่อยพลังวิญญาณไปแล้ว ติด honeysuckle อันนึง แล้วก็เหมือนว่าจะติดแค่นั้นแหละ ก็ติดค่อนข้างยากนะ แต่ก็ cooldown ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้น ถ้ามี mimic หลายตัวผมก็แนะนำให้ใช้อะนะ ให้ว่าผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับไอ้เจ้า Corrupt Kitsune สำหรับผมถือว่าเป็นตัวที่กำลังโอเคเลยนะ ในเรื่องของกลายพันธุ์เนี่ยราคาก็ถือว่าใช้ได้ ก็ไม่ดีดีเวอร์เลยขนาดนั้น มันคูณ 15 นะ แต่ถ้าคูณแจ็คพอตก็อาจจะได้คูณ 90 จากไอไฟฟ็อกจักระ คือมันดีกว่า Kitsune ธรรมดาตัวนี้ว่ามันเป็นแบบกลายพันธุ์ติดกับพืชเลยนะ มันไม่ได้ต้องไปขโมยมาก่อน ส่วนเรื่อง cooldown ผมว่ามันกำลังโอเคนะ อยู่ที่ประมาณ 20 นาทีกว่าๆ ถ้าไปติด rainbow ก็น่าจะเหลือสักประมาณ 15 นาที คิดว่า ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมผมว่าก็คุ้มค่าอยู่ประมาณนึง ก็คือคุ้มค่าที่จะหาแต่ก็ไม่ได้คุ้มค่าที่จะเติมแบบหนักๆอะนะ ก็คือถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรายังมีสัตว์กลายพันธุ์ตัวอื่นอยู่ ด้วยความที่มันเป็น prismatic มันก็หายากของมันด้วยนะ งั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงเป็นเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายครับ